เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำทำนายดวงกันนะคะ มาจากซินแสเป็นหนึ่งวงภูดร เป็นดวงของคนเกิดปีชวดสำหรับวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ
ครับผม
ไฮไลท์ของวันนี้เนี่ยนะคะเขาสรุปมาเลยว่า เป็นวันของการเริ่มต้นที่อบอุ่นหัวใจ
โอ้โห แค่ฟังก็รู้สึกดีแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ คือมีเกณฑ์จะได้เจอคนถูกใจ หรืออาจจะเป็นเพื่อนใหม่ก็ได้ที่จะกลายเป็นแบบพลังบวกดีๆ ในชีวิตเรา
อืม
เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแค่ประโยคสั้นๆ นี้เราจะสกัดอะไรออกมาได้บ้าง
น่าสนใจมากครับ คือการที่เขาเลือกใช้คำว่าอบอุ่นหัวใจ แล้วก็เน้นเรื่องคนเนี่ย มันต่างจากคำทำนายอื่นที่อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
อันนี้เหมือนกับว่า พลังงานของวันเนี้ยมันส่งเสริมเรื่องการเชื่อมต่อกับผู้คนโดยเฉพาะเลยนะ เป็นการเปิดรับพลังงานใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตจริง
แล้วพอพูดถึงการเปิดรับโอกาสใหม่ๆนะคะ มันก็น่าสนใจตรงคำแนะนำแรกที่ให้มาเลยก็คือเรื่องสีมงคลค่ะ ซึ่งวันนี้คือสีน้ำตาลค่ะ
ๆ สีน้ำตาล
ตอนแรกก็แอบเอะนิดนึงนะคะ คือพอเรานึกถึงการเจอคนใหม่ๆ มันน่าจะเป็นสีสดใสๆหน่อย
ใช่ครับ อย่างสีชมพู สีส้ม อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่สีน้ำตาลมันให้ความรู้สึกแบบหนักแน่น มั่นคง เหมือนพื้นดิน
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยครับ และผมว่านี่แหละคือจุดที่ทำให้คำทำนายนี้มันลึกซึ้งขึ้น
อ๋อเหรอคะ
คือการเลือกสีน้ำตาลเนี่ยมันอาจจะเป็นการตีความว่าการเริ่มต้นที่ว่าเนี่ยนะครับ ไม่ใช่การเริ่มต้นแบบฉาบฉวย หรือแบบความสัมพันธ์ชั่วค่ำคืน
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่มันคือการสร้างรากฐานที่มั่นคงและอบอุ่นจริง ๆ ถ้าเราดูแนวทางของซินแสเป็นหนึ่งเนี่ย เขามักจะเชื่อมโยงสี earth tone กับความมั่นคงในระยะยาวอยู่แล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงนั่นเอง ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งที่เขาให้มานั่นก็คือเลขนำโชคค่ะ คือเลข 55
ครับ 55
ถ้าสีน้ำตาลคือความมั่นคง แล้วเลข 55 ล่ะคะ มันมีความหมายที่ไปในทางเดียวกันไหมคะ
และตรงนี้แหละครับที่มันผมว่ามันเกิดความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆขึ้นมา
ขัดแย้งเหรอคะ
ใช่ครับ คือในทางศาสตร์ตัวเลขเนี่ย เลข 55 ถือเป็น Master Number เลยนะ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต อิสรภาพ การผจญภัย
โอ้โห
ซึ่งให้ความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกับความนิ่งความมั่นคงของสีน้ำตาลโดยสิ้นเชิงเลย
จริงด้วยค่ะ ขัดกันคนละขั้วเลย แล้วแบบนี้เราจะหาความลงตัวได้ยังไงคะ ระหว่างความมั่นคงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
นี่อาจจะเป็นหัวใจที่แท้จริงของคำทำนายนี้ก็ได้ครับ มันไม่ใช่การให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นการผสมผสานพลังงานสองขั้วนี้เข้าด้วยกัน
อืม
หมายความว่าความสัมพันธ์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งมั่นคง จากพลังของสีน้ำตาล และในขณะเดียวกัน ก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต จากพลังของเลข 55
อ๋อ
อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำให้เราแบบกล้าออกจาก comfort zone หรือเป็นคนรักที่เข้ามาแล้วเปลี่ยนมุมมองชีวิตเราไปเลยก็ได้
เป็นความมั่นคงที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย
เป็นการตีความที่น่าทึ่งมากค่ะ เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย งั้นเรามาดูเคล็ดลับสุดท้ายกันดีกว่า เขาบอกว่าให้วางดอกไม้หอมไว้ที่หัวเตียงค่ะ เพื่อดึงดูดคนดีๆเข้ามา
ครับ
อันนี้ดูเป็นอะไรที่จับต้องได้ง่ายนะคะ
ใช่ครับ แต่เรามองได้สองระดับเลยนะ ระดับแรกก็คือมองในเชิงสัญลักษณ์ กลิ่นหอมของดอกไม้ก็เหมือนการสร้างบรรยากาศรอบตัวให้น่าเข้าหา
ค่ะ
แต่ในอีกระดับหนึ่งซึ่งเป็นมุมมองเชิงจิตวิทยาเนี่ย การกระทำนี้มันส่งผลต่อตัวเราเองโดยตรงเลย
ยังไงคะ
การที่เราจัดดอกไม้ได้กลิ่นหอมๆตอนจะนอนตอนตื่น มันเหมือนเป็นพิธีกรรมเล็กๆนะครับ ที่เราทำเพื่อตอกย้ำกับจิตใต้สำนึกของเราว่า เราพร้อมแล้วนะ ที่จะเปิดรับสิ่งดีๆ
อ๋อ
คือดอกไม้ไม่ได้เป็นแม่เหล็กไปดูดคนอื่นเข้ามาตรงๆ แต่เป็นเครื่องมือที่ปรับจูนข้างในของเราให้พร้อมรับโอกาสมากกว่า
สรุปแล้วทั้งหมดนี้ก็คือสำหรับคนปีชวดในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การนั่งรอให้โชคชะตาพาใครเข้ามา แต่เหมือนเป็นคู่มือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มีคุณภาพ
ถูกต้องเลยครับ
เป็นความสัมพันธ์ที่จะนำมาทั้งความมั่นคงแล้วก็การเติบโตด้วย
ใช่เลย ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า
ค่ะ
คือคำทำนายทั้งหมดนี้เนี่ย มันเน้นไปที่การดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิตใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองกลับกัน บางทีสาระสำคัญที่สุดที่ซ่อนอยู่ อาจจะไม่ใช่การเตรียมตัวเพื่อรับ แต่อาจจะเป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะเป็นคนดีๆ ที่ใครสักคนกำลังตามหาอยู่ ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ